สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับ Joe Secret Channel นะครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเทคนิคการ์ตูน ก็คือการทำในส่วนของ สกรีนโทน การทำสกรีนโทนเนี่ยคือการทำให้ภาพลายเส้นขาวดำเนี่ยมันมีน้ำน้ำหนักมีมิตินะครับ โดยใช้ลักษณะของ pattern ที่เป็นจุดนะครับหรือ pattern ที่เป็นลายอะไรก็ได้ เพื่อให้เกิดน้ำหนัก วันนี้ก็จะสอนตัววิธีทำสกรีนโทนใน Clip Studio เข้าไปด้วย แล้วก็หลักการสร้างน้ำหนักในงานการ์ตูนช่องไปพร้อมๆกันเลยครับ basic ก่อนว่าเวลาเราทำสกรีนโทนเนี่ยนะครับทำงานยังไงในโปรแกรมนี้นะสมมุติเราสร้างรูปทรงขึ้นมาทีนี้หลักการเวลาทำ สกรีนโทนนะครับ ก็คือเราใช้เครื่องมือ selection จะใช้ตัวที่เป็นเหมือน Magic Wand ก็ได้นะครับ ตัวที่มันเป็นเหมือนแบบตัวไม้เท้าคล้ายๆ Photoshop ครับ ที่คลิกแล้วเราจะได้พื้นที่ที่เราต้องการครับหรือจะถ้าต้องการให้เป็นรูปร่างที่เฉพาะก็ใช้เป็น lasso อย่างนี้ คือเวลาเราใช้ตัว selection แล้วเนี่ยนะครับ โปรแกรมนี้มันจะสร้างแถบเครื่องมือขึ้นมานะครับ ชื่อว่า selection launcher ตัวนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามันใหม่ๆมาจาก Photoshop อาจจะรำคาญมันเหมือนกันนะ เพราะมันขึ้นตลอด แต่จริงๆถ้าเราเข้าใจมันมันก็เป็นตัวที่ช่วยให้ทำงานได้เร็วครับสักพักก็ชินไปเองครับ แต่ทีนี้ใน launcher เนี่ยมันจะมีตัวที่ใส่สกรีนโทนให้เลยนะครับก็คือปุ่มนี้นะครับ ปุ่มที่อยู่ก่อนสุดท้ายของ launcher เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว Make Screen Tone แล้วก็กดไปเลยมันจะชื่อว่า New Tone นะครับ ชื่อว่า New Tone ปุ่มนี้เนาะนะครับพอกดลงไปปุ๊บปุ๊บจะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เรากำหนดขนาดของ screen tone ครับรูปร่างด้วยแล้วก็มุมองศาขนาดระยะห่าง ทีนี้เราโอเคไปก่อนก็ได้ครับตรงนี้เพราะว่าการดูตรงนี้มันจะดูยากนะอ่ะเราก็โอเคไปสังเกตว่าเราได้โทนแล้ว ตัวเม็ดเนี่ยเรารู้สึกว่าอ่ะตรงว่ามันถี่ไปห่างไปนะครับ เราก็จะมาปรับตรงนี้นะครับ มันชื่อว่า layer property คือสังเกตว่าตอนนี้เวลาเราทำสกรีนโทนขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะขึ้นเป็น layer ใหม่นะครับ layer เนี่ยเรียกว่า layer tone ครับเรียกว่า layer tone ครับก็คือเป็น layer ของ screen tone เบอร์นี้เลยนะครับ ที่เราจะตั้งเอาไว้นะครับ ซึ่งเราจะปรับตัวขนาดของเม็ดได้ที่หน้าต่างข้างบนที่ชื่อว่า layer property ครับวิธีปรับก็คือเราจะปรับ frequency กับ density นะครับ ส่วน frequency เนี่ยจะเป็นความห่างนะครับเราก็ปรับให้ได้ขนาดที่ต้องการนะ ถ้า default มันจะเป็น screen tone ที่เป็นเม็ดวงกลมครับซึ่งเราปรับเป็นรูปร่างสี่เหลี่ยมก็ได้นะครับเนี่ยครับมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม เป็นรูปเพชร เป็นรูป noise ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น screen tone อีกแบบหนึ่งประมาณนี้นะครับ ทีนี้หลักการ basic ของการทำ screen tone ก็คือว่าถ้าเราจะใส่ screen tone เพิ่มในอีกตำแหน่งหนึ่งผมก็ทำ selection ขึ้นมาก่อน ทีนี้ถ้าจะเป็นเบอร์เดียวกัน อย่าไปกด new tone นะครับ อย่ากด new tone เพราะว่ามันจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบ เพราะฉะนั้นในหน้าการ์ตูนเราเนี่ยมันจะมี layer ที่เป็นโทนเยอะมาก แล้วเราก็จะสับสนเองนะครับ ต้องไปนั่งหาอีกนะครับ คือถ้าเป็นเบอร์เดียวกันเนี่ย กดเทเลยนะครับ กดเท ก็คือกดถังสีแทน สังเกตว่ามันอยู่มันอยู่ข้างกันนะครับ สังเกตว่ามันอยู่ข้างกันนะแต่แทนที่จะกด new tone นะครับ ถ้าเราใช้สกรีนเบอร์เดิม เราเลือก layer ที่เป็นโทนเบอร์ที่เราทำไปแล้วเนี่ย เบอร์เดียวกันเนี่ยนะครับ กด fill แทน new tone ครับอ่ามันจะ fill อย่างนี้ คือโดยหลักการนะครับ คือถ้าเรามาดูที่ layer หลักการของมันก็คือว่าจริงๆแล้วตอนเราติดโทนครั้งแรก ไม่ว่าจะเป็นจุดไหนของภาพก็ตามนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยมันติดโทนเบอร์เนี้ยให้ทั้งภาพเลยนะครับ ให้ทั้งภาพเลย แต่ว่า selection ที่เราทำตอนแรกเนี่ยนะครับ มันจะทำ masking ขึ้นมาโดยอัตโนมัติให้เรา เพราะฉะนั้นมันจะแสดงผลเฉพาะตรงส่วนที่เราทำ selection ไว้นะครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเวลาเราทำสกรีนเบอร์นี้ในอีกจุดหนึ่งเนี่ย เราแค่เทสีนะเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันก็จะไปทำ mask ในส่วนที่เป็น selection ใหม่ให้เรานะครับ อันนี้ก็เข้าใจหลักการว่าอย่างนี้ แต่ว่าก็จำแค่ว่าถ้าเป็น screen tone เบอร์ใหม่กด new tone นะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์เดิมนะครับ ก็เลือก layer ที่เป็นเบอร์นั้น แล้วก็กดเทสีแทน สมมุติผมจะทำเงาตรงนี้ เป็นเบอร์เดิมเบอร์เดียวกันอ่าผมก็กดเทครับมันก็จะได้เป็น screen tone เพราะฉะนั้น layer มันจะไม่เยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพูดถึงหลักการทำ screen tone อีกที ซึ่งเราจะไม่ได้ใช้น้ำหนักเยอะอยู่แล้วนะครับ ในการ์ตูนหนึ่งหน้านะครับแต่ทีนี้สมมติผมอยากได้ screen tone เบอร์ใหม่แล้วตอนนี้เรากด new tone ก็เหมือนเดิมนะครับ โอเคไปสังเกตว่ามันจะขึ้นเป็น layer ใหม่ครับพร้อมกับมี masking ที่โชว์แค่บริเวณนี้ สมมติว่าน้ำหนักนี้โอเคเราไม่ปรับนะอันนี้เป็นเทากลาง ตรงนี้นะครับผมจะทำน้ำหนักตรงนี้ถ้าเป็นเบอร์เดิมที่มีอยู่แล้วอ่ะเราก็เทสีเลยนะครับฝั่งนี้เหมือนกันเพื่อให้มันมีมิติ ตรงนี้เราก็จะเป็นเทากลางที่เราเพิ่งทำขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าอันนี้เราต้องไปเลือก layer ที่เป็นเทากลางก่อนครับ แล้วก็เทสีแค่นี้เอง ทีนี้อ่ะเดี๋ยวจะพูดถึงหลักการทำ สกรีนโทน ครับในหน้าการ์ตูนหนึ่งหน้านะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าการทำสกรีนโทนเนี่ยไม่ใช่การลงสี ครับอันนี้ตั้งเป้าไว้ก่อน การทำสกรีนโทนเป็นแค่การทำน้ำหนัก น้ำหนักในการ์ตูนหนึ่งหน้าเนี่ยนะครับ เราแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ขาวเทาดำในการ์ตูนหนึ่งหน้านะครับการ์ตูนหนึ่งหน้ามันก็จะมีหลายช่องถูกไหมครับ แต่เวลาเรากะปริมาณน้ำหนักนะครับในการ์ตูนหนึ่งหน้าเนี่ย ในบรรยากาศปกตินะครับ บรรยากาศปกติหมายถึงว่า ไม่ใช่ตอนกลางคืนหรือว่า ในบริเวณที่มันแสงสว่างจ้าอะไรเงี้ย คือการ์ตูนที่น้ำหนักขาว มากเกินไป มันก็จะรู้สึกว่าเหมือนงานไม่เสร็จ ครับเอามากไป นะครับมันจะดูไม่น่าอ่าน มันจะดูอึมครึม ดำมากไปมันก็มืดไปอ่ะ ไม่น่าอ่านอีกเหมือนกันนะครับ ดูไม่ค่อยออก ทีนี้เวลาเราพูดถึงสัดส่วนทั้งหมดเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วน้ำหนักดำเนี่ยนะครับควรจะมี สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ ของ พื้นที่ทั้งหมด นะครับการ์ตูนหนึ่งหน้าไม่ใช่หนึ่งช่องนะครับการ์ตูนหนึ่งหน้า นะครับ ทีนี้ขาวกับเทาเนี่ยก็ต้องแบ่งกันแต่ขาวต้องมากกว่า ขาวต้องมากกว่า สมมติตีถ้าดำไปยี่สิบละ ก็เหลืออีกแปดสิบถูกไหมครับ สมมติอ่ะจริงๆแล้วพื้นที่ขาวมันควรจะสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขาวเนี่ยให้มากที่สุดที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาก็คือเทา แล้วก็ดำ แต่ไม่ใช่เป็นสัดส่วนเท่ากันนะครับ สัดส่วนแบบนี้มันทำให้การ์ตูน มีน้ำหนักที่ดี แล้วก็น่าอ่าน หน้าการ์ตูนโดยส่วนมากบรรยากาศปกติ สัดส่วนประมาณนี้ ตัวขาวกับเทาเนี่ยสามารถ balance ได้ แต่ว่าดำเนี่ย ในบรรยากาศปกติเนี่ยต้องอย่าให้มันเกินนี้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทาเนี่ยนะครับ มันจะแบ่งเป็นสองน้ำหนักเท่านั้นเองครับ ก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณเนาะ นะครับ ยี่สิบ อาจจะ ยี่สิบห้า ก็ได้นะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับ สองน้ำหนักนี้เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน ให้มีแค่สองน้ำหนักนี้ครับ เพราะฉะนั้นถ้า น้ำหนักตัวไหนเนี่ยที่เรารู้สึกว่า มันเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ตรงนี้ให้ใช้ดำไปเลย นะครับ ให้ใช้ดำไปเลย เป็นพื้นที่ดำไป แล้วก็เพราะนั้นถ้าเราแบ่งละเอียดมันก็จะเป็น แบบนี้อ่ะก็คืออันนี้ก็เป็นขาวไป เพราะนั้นดำก็คือพื้นที่ที่เป็นโทนที่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลักการอย่างเงี้ยผมว่าเราทำน้ำหนักได้ดี จริงๆตัวที่เป็นน้ำหนักดำเนี่ยนะครับ เราจะกำหนดมาตั้งแต่ลายเส้นแล้ว เราต้องเผื่อพื้นที่ พื้นที่ ผมดำไว้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นบนตัวละครหรือบน บน background อะไรก็ได้นะครับ จะมาทำในตอนทำสกรีนไปด้วยก็ได้แหละ แต่ว่าการเผื่อมันแล้วเราจะเขาเรียกอะไรกำหนดน้ำหนักได้ง่ายกว่า อ่านี่ผมทำเป็น ตัว รูปไว้ แต่อย่างที่บอกนะครับการกำหนดน้ำหนักเนี่ยมันไม่ได้มี รูปแบบตายตัวไม่มีผิดไม่ถูกนะครับ ก็เป็นสไตล์เวลาทำนะครับ ผมก็จะกำหนด เทาอ่อนกับเทากลางแหละ เพราะว่าตอนนี้ผมกำหนดน้ำหนักดำมาแล้ว ก็คือตรงเงาดำ ซึ่งอันนี้ก็จะกำหนดมาตั้งแต่ลายเส้นเลย นะครับ ทีนี้อ่ะมามาทำตัว สี่เหลี่ยมก่อนก็ได้นะครับ ให้เป็นเทาอ่อนก่อน สมมติอ่ะ ด้านนี้ผมจะทำเป็นเทาอ่อนนะผมก็ new tone เลยอ่ะสมมติอันนี้คือเทา เทายี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทีนี้มันมีจุดอื่นอีกไหมอ่ะสมมติผมก็อาจจะแบบ ตรง รูปทรงกลมข้างหลังเนี้ยนะครับ อาจจะเป็นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เบอร์เดิมเราก็กดเทสี เทสีมาทีนี้มันมีเงาของตัว สี่เหลี่ยม ภาพลงไปด้วยผมอาจจะลองเพิ่มแล้วก็เทสีไป มันไม่ได้ลมก็เพิ่ม ลง เนี่ยง่ายแล้วก็เร็วนะครับแล้วก็เข้าใจง่าย นะครับ ทีนี้อ่ะอีกด้านหนึ่งทีนี้ผมจะเป็น เทากลางละเทากลาง ตรงนี้มีช่องโหว่อยู่ก็เทสีเข้าไป ทีนี้ก้อนหินข้างหน้าเนี่ย ผมอาจจะให้เป็น สองส่วนฮะอาจจะมี เทาอันนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็แต่ว่าครึ่งบนเนี่ยจะเป็นเทา อ่อนก็เราก็เลือก layer เทาอ่อนแล้วก็เทสี ตัวฉากข้างหลังเนี่ยผมอาจจะอยากให้ตัวแบบ background ข้างบนมันมีบรรยากาศ ครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกว่าจริงๆก็จะเป็นเบอร์อื่นเพิ่มขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ ตายตัวขนาดแต่สมมติเราใช้แค่นี้ นะครับผมอาจจะเลือกเป็น เทาเทากลางอ่ะเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เทเข้าไป เราสึกเอ๊ะน้ำหนักดำมันยังขาดแล้วก็หาที่เติม น้ำหนักดำเข้าไปก็ได้ เนี่ยก็เป็นการแบบ เขียนบรรยากาศนะครับ ตรงนี้ก็ตามนะสมมติผมจะใส่เป็นแบบ foreshadow เข้าไปนะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักรวมๆที่อ่ะสำหรับผมก็คือโอเค ตัว screen tone เนี่ยนะครับ มันจะมี เทคนิคที่เขาเรียกว่าการขูด screen tone เพื่อให้มันเกิดแสงขึ้น นะครับ คือดั้งเดิมก็คืออย่างที่บอกว่าแผ่น screen tone ของญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นสติ๊กเกอร์ใส ที่มีโทนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะทำให้มันเกิดแสงเขาก็คือเขาจะเอา คัตเตอร์นะครับ เอาด้านที่ไม่คมของคัตเตอร์นะครับสันเนี่ยมาขูดตัวเม็ดสกรีนบนสติ๊กเกอร์นั้นนะออก มันก็ทำให้ตรงนั้นเป็นพื้นที่ขาวขึ้นมา มันก็จะเป็นศิลปะแบบหนึ่งนะว่าการทำ screen tone ของญี่ปุ่น คือเวลาเราจะขูด screen tone เนี่ยนะครับ ให้เลือกเครื่องมือที่เป็นยางลบนะครับ แล้วก็เลือกตัวโทน เลือก layer ที่เป็นโทนอันนั้นนะครับ แล้วก็มาลบเลย ครับ นี่นะครับก็จะเป็นการนี่ก็เรียกว่า ขูดสกรีนนะครับคือเราก็อาจจะมีการลบแบบเป็นสานเส้นด้วยก็ได้นะครับช่วยให้มันมีมิติมากขึ้น ครับอย่างเช่นการสานเส้นคืออะไรนะสมมติมุมนี้เราจะอยากใส่แสงเข้าไปนิดนึงนะครับ เราก็จะมีการ ก็คือสานเส้นไปด้วยนะครับมันจะดูเป็นเส้นได้ด้วย หรือจริงๆกระทั่งการวาดลงไปเลยเพิ่ม โดยใช้การใช้อุปกรณ์ปากกา ก็ได้นะครับสมมติผมจะเพิ่มเงาตรงนี้ผมก็เอาอุปกรณ์ปากกามาวาดวาดลงไปบน layer โทนนะครับ มันก็จะเป็นการแบบเพิ่มโทนไปเลยอย่างนี้ ครับ นี่ก็สะดวกสำหรับรายละเอียดเล็กๆนะแต่ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆเนี่ยก็ควรจะใช้ตัว ที่เป็น selection มากกว่ามันจะเร็วกว่าแต่เวลาทำการ์ตูนเราต้องมองเป็นทั้งหน้า นะครับไม่ได้มองเฉพาะช่องเพราะว่าถ้าเราทำน้ำหนักให้พอดีแล้วดูเป็นช่องเนี่ยสุดท้ายน้ำหนักมันจะเยอะเกินไปก็ได้ ผมลองทำเป็นหน้าการ์ตูนดูแล้วกันแรกเริ่มเราดูก่อนนะว่า ในเนี้ยมันมีโทนที่เราใส่ ในลักษณะของการเป็นสีของตัวละครไหม ไม่ว่าจะเป็นสีผิวสีเสื้อผ้า นะครับเราใส่ตรงนั้นก่อน เพื่อให้เกิดน้ำหนักตัวละครตัวเนี้ยที่ผมเขียนเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่ มีสีครับ สีผิวเป็นสี เอา สมมติประมาณนี้นะครับทีนี้ตัวละครตัวนี้มันโผล่ที่ไหนก็ ก็ต้องตามไปใส่ก่อนเพื่อกำหนด น้ำหนักแรกก่อน เราใส่เขาเรียกอะไร จุดบังคับแล้ว นะครับเราใส่น้ำหนักบังคับแล้วเราก็มาลองดีไซน์ดูนะครับตรงตรงช่องกลางเนี่ยนะครับ จริงมันจะมี foreground เป็นคือคือช่องเนี้ยที่เห็นตรงกลางมันแบ่งเป็นสองอันเนี่ยแต่จริงๆมันคือช่องเดียวกันนะครับ แต่นี้มันคือตัวพนักงานเสิร์ฟ นะครับเป็นเป็น foreground ตอนนี้เรากำหนดได้ละ สองน้ำหนักละครับ พื้นที่ดำอ่านะครับตอนเนี้ย หน้านี้จริงๆแล้วขาดพื้นที่ ที่เป็น ดำนะครับการใส่พื้นที่ดำนี่บางทีมันก็สื่อความหมายเรื่อง การคิด อยู่ในห้วงความคิดได้ด้วยนะครับเพราะ เพราะอย่างช็อตนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่ตัวละครกำลัง คิดอะไรบางอย่างอยู่ อ่ะแต่ว่าผมจะกำหนดพื้นเพราะหน้านี้มันขาดพื้นที่ดำ นะผมกำหนดพื้นที่ดำตรงจุดนี้ไปละ ตอนนี้มันก็ค่อนข้างได้พื้นที่ดำที่ในสัดส่วนที่โอเคแล้วนะครับเพราะนั้นอ่ะผมก็จะผมก็จะลองไปลองดูที่อื่นดูทีนี้อันนี้จะเป็นอย่างนี้กันเลยก็ได้แต่ผมว่าอ่ะเม็ดมันจะซ้ำกันนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะทำเป็นแค่ บรรยากาศมากกว่าอ่าทีนี้ก็ขูดนิดนึงนะถ้าท่านเป็นเหมือนไล่อย่างเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ขูดช่วยอย่างเงี้ยนะครับ ขูดช่วยอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบได้บรรยากาศ สมมุติอย่างช่องแรกเนี่ยพอเรามาดูเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะมันจะมีแต่ขาว ขาวกับดำเลย ผมจะใส่เงา อีก layer หนึ่งเข้าไป เพราะว่า มันเป็นชุดขาว คือคือถ้าเราไม่ใส่เลยเนี่ยมันจะรู้สึกเหมือนแบบ มันไม่เสร็จดี ครับเพราะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นเงาอีก layer หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับทีนี้มันก็จะมีเงา ตกกระทบตรงนี้อีกนิดหนึ่ง อ่ะประมาณนี้ นะครับ อ่ะแล้วเราดูก่อน เพราะนั้นช่องแรกเนี่ยอ่ะผมว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นละ ตอนนี้ภาพรวมของหน้าเนี่ยน้ำหนักเกือบจะโอเคหมดแล้ว ตัวงานจริงผมก็จะมีการใส่ โทนไล่โทนอะไรอื่นๆอีกเข้าไปอีกนิดนึงแหละครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเห็นภาพรวมว่าอันนี้คือ น้ำหนักที่ที่พอดีตามที่เรา เรากำหนดไว้ครับก็ยาวเลยนะครับแต่ว่าเทปนี้ก็พยายามให้เห็นรายละเอียดไปเลยก็ดีกว่าวิธีคิดวิธีใส่สกรีนโทนว่าควรจะใส่จุดไหนยังไงน้ำหนักเป็นยังไงก็คิดว่าน่าจะได้อะไร ไปช่วยในการเขียนการ์ตูนโดยเฉพาะสำหรับคนที่เริ่มเขียนได้ใหม่ ครับเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับก็ที่ติดตามมาก็อาจจะดูมาจนจบตรงนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือชวนเพื่อนชวนคนที่สนใจเขียนการ์ตูนมาดูchannel นี้ก็ได้ ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ